สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Eversoul นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาสุ่มนี่ครับ คราวก่อนที่บอกไว้ถ้าเกิดเก็บครบสามร้อยแล้วจะมาสุ่มอะเนาะ อืม ตอนนี้มันเป็นตู้ rate up ของเซลลินนะ ซึ่งมันน่ามันเป็นตัวธรรมดา ผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสออกในนี้ครับ เดี๋ยวมาลองสุ่มกันก่อนครับ ไปเดี๋ยวไปลองสุ่มกันเลยสามร้อยใบครับ จะได้ไปอัปเกรดทีมสักที <laughs> เก็บไว้นานแล้ว อ่ะ ไป เดี๋ยวเริ่มจากสุ่มฟรีก่อนเลยครับ ไป ขอม่วงเยอะๆนะครับ ในสามร้อยโลเนี่ย เยอะอยู่นะสามร้อยโล เพราะว่ามันมีการันตี เออ การันตีที่กี่โลสามสิบโลปะ ตอนนี้เปิดมาเนี่ยครับ อีกสิบสามโลก็จะการันตีนะ ไป ไปกันเร็วๆเลยดีกว่าครับ เพราะว่า อืม Max Capability Soul หรอ อ่ะ ไป แหม เต็ม โอเค เดี๋ยวไปเลื่อนขั้นก่อนเนาะ นี่ครับ ไป โซเต็ม อ่ะ เลื่อนไปก่อน อันนี้เป็นเป็นวัตถุดิบในการเอาไปใช้เลื่อนตัวละครเนาะ ไป อ่ะ ไป เดี๋ยวถ้ามันเต็มอีกก็เดี๋ยวค่อยมาเลื่อนอีกครับ Ascension โอเค ไป สิบ อ่ะ สิบโลแรก ไป ลุยกันเลยครับ มันการันตีที่สิบสามโลนะ เมื่อกี้ เหลือครับ เหลือ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกลือขนาดไหน เกมแนวไอดอล อ่ะ ไป อันนี้มันออกม่วงแน่นอนเนาะ แต่ว่ามันจะม่วงกี่ตัวเท่านั้นแหละ อืม จะว่าไปผมก็ลืมดูก่อน โอ้โห ตัวเดียว ว่ามันการันตีที่กี่โล เดี๋ยวออกไปดูฮะ มืดไปแล้ว อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว
놓치지 않아.
ใครเอ่ย เนี่ยครับ ก็มีอีกหลายตัวเลยที่ยังไม่มีครับ มิเลียม เผ่าแฟรี่เนาะ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าในตู้นี้มันรวมแสงมืดด้วยหรือเปล่านะ โอ๊ย เดี๋ยวนะ เอาตกใจนึกว่าได้สองตัว โอเค สามสิบโลเนาะ ผมคิดว่า สามสิบโลครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด สิบ การันตี ถ้าได้ สิบ ตัวก็คือเท่าทุนเนาะ แต่ถ้าได้มากกว่านั้นก็ โอเค <laughs> ไป ถ้าได้ สิบ ตัวคือเท่าทุนครับ เพราะว่ามี สิบ การันตีครับ อ่ะ ไป อืม ผมว่า เผลอๆเกลือยับยับแน่ <laughs> อ่ะ กดข้ามไปไวๆเลยแล้วกันครับ ก็จะสุ่ม อ่ะ อันนี้ออกม่วงเนาะ เอ้า ไม่ออกด้วย ยังไม่ออกม่วงเหรอ แสดงว่ายังไม่ถึงการันตี อ่ะ นี่ไง มีม่วงแบบแฝงเนาะ โอ้ มีการม่วงแฝงด้วย อ่ะ ตัวที่สองเนาะ เดี๋ยวมานับกันครับ ว่ายังไง อ่ะ มา เพราะผมยังขาดอีกเยอะไง อ่ะ ไป ตัวนี้มียังเอ่ย น่าจะยังไม่มีนะ อ่ะ ตัวที่สองเนาะ เผ่าแฟรี่เนาะ เลเน่ อ่ะ เหลือเท่าไหร่ อ่ะ ยี่สิบสามครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวมาดูกัน คือถ้าเกิดสิบการันตีได้แค่นี้ก็ อ่ะ โอเค ตัวที่สาม <laughs> คือโอเคครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้คือน่าจะ เอ่อ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับว่าจะได้กี่ตัวเนาะ แต่อย่างนี้คือเกินสิบตัวละ หรือเปล่า อ่ะ อ่ะ ไป อันนี้คือเผ่าอันเดสป่ะ นะ หรือเผ่านางฟ้าอีกตัว อื้อหือ เผ่าอันเดสฮะ ไป ตัวที่สามเนาะ อืม แต่ยังไม่ซ้ำเลยนะ ก็ถือว่าดีไหม มันก็คงดีแหละครับ ไม่ซ้ำอ่ะ แต่เกมในนี้มันต้องซ้ำนะ อ่ะ ตัวที่สี่ อันนี้น่าจะเป็นการันตีป่ะ ผมไม่รู้ว่าการันตีมันรีหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวนับไปเรื่อยๆครับว่าได้กี่ตัว ไม่ได้ออกไปดูก่อนอ่ะ ไป มา อืม โอ้ ผมไม่รู้ทำไมเพลงมันซ้อนนะ มันเป็นอะไรไม่รู้ แอลิเน่เหรอ เอเดรียน ไม่แน่ใจครับว่าอ่านว่าอะไร ผ่านนางฟ้าครับ อ่ะ เดี๋ยวออกไปดู ยี่สิบเจ็ดโลเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดได้ปุ๊บเนี่ยมันจะรีไหมรอบเนี้ยครับ อ่ะ ไป ถ้ามันได้นะ โอเค ไป เดี๋ยวออกไปดูครับว่ามันจะรีไหม ไป หนึ่งตัว โอเค แจ็คเกอรีน ซ้ำเนาะ ก็น่าจะได้เริ่ม เริ่มได้ตัวซ้ำแล้วแหละ อืม น่าจะรีเลยนะ โอเค ไป ไม่ได้นับแล้วครับว่ากี่ตัว <laughs> โอเค ถ้าไม่ม่วงก็ข้ามเลย ไป ถ้าตีเป็นเพชรนี่ก็ประมาณหกหมื่นป่ะ มันครั้งละ สองพันหนึ่ง อะครับ ประมาณหกหมื่นเพชรเนาะ เยอะเหมือนกันแฮะ ไป โอ้โห อ่ะ อ๋อ เป็น เป็นม่วงแฝง ตัวนี้ยังไม่มีเนาะ งู เจ๊งู ชุบ วีลาน่า เอาอันเดรส โอเค เมื่อกี้น่าจะเป็นการันตีม่วงนะ อ่ะ ไป อ่ะ ไป ต่อไปอาจจะต้องกดธรรมดาแบบนี้ครับ เผื่อมันมีม่วงแฝงเนาะ อ่ะ ไป อ่า อันนี้เป็นเผ่ามนุษย์อากิป่ะ ชึบ โอเคฮะ อากิ มูรามาสะ อ่ะ ยี่สิบเจ็ดป่ะ ได้ม่วงไหม อ่ะ โอเค ไม่ได้ เดี๋ยวกดแบบนี้ละกันครับ เพราะกดสคริปต์บางทีเมื่อกี้มันมีม่วงแฝงเนาะ อ่ะ สิบเจ็ดโล ป่ะ อ่ะ โอเค ม่วง มันก็ต้องรีเป็นสามสิบป่ะ รอบเนี้ย ใช่ไหม อ่ะ ไม่แน่ครับ เดี๋ยวออกไปดู ยังนับ rate ไม่เป็นนะ ไอ rate นั้น อ่า ไวโอเลต โอเค เป่าอันเดรส ยี่สิบหก อืม แสดงว่ามันรี rate เลยเนาะ ไป อีกร้อยหกสิบโลครับ อ่ะ เต็ม เต็มเราก็ไปเคลียร์กันเนาะ แจ็คกะลีนขึ้นหนึ่งดาวแล้ว เนี่ย มันมีเพลงซ้อนนะ ผมไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปเอา เดี๋ยวค่อยไปลดเสียงตอน ตอนตัด ตัดแปะครับ ตอนนี้ก็อัดมาได้กี่นาทีละ แปดนาทีละ ไป นี่จะเป็น เอาขึ้นแล้วเนาะ จะต้องไปเพิ่มเลเวลก่อนนะครับ ไปว่ากัน ไป อีกร้อยหกสิบโลครับ แต่ถือว่าได้ม่วงเยอะอยู่นะ น่าจะเกินแล้วครับ เกินสิบการันตีไปละ
그날의 제
โอเค สิบหกป่ะ ถ้าอย่างนี้มันก็จะรีเลยเนาะ ป่ะ ลุ้นกันว่ามันมีกี่ม่วง มา หนึ่งตัว ตัวอะไรเอ่ย เปิด ตึม เจดปะ ตัวนี้ อ่า เจด Hand of My Dust เผ่า เผ่ามนุษย์ อ่ะมีสองตัวแฮะ แคร่ ไป นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดนะ ไอ้พวกเผ่า เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าใบเผ่าเหลืออีกเท่าไหร่ มันต้องเจาะเป็นเผ่าๆไปครับ เกมเนี้ย เนี่ย มีร้อยใบ <laughs> ไว้คราวหน้าแล้วกันฮะ เนี่ยมันเลือกได้สี่เผ่านะ ไป โลที่สิบห้า อ่า เหลือสิบห้าโลเนาะ ไป ที่มันจะการันตี อ่ะ มา ม่วงมาละ อ่า อุ้ย สองม่วง ไป สองม่วงติดต่อ อุ้ย คุ้มแล้วครับ เกิน เกินสิบการันตีไปละ อย่างนี้คุ้มแล้วฮะ <laughs> แต่จะได้ตัวซ้ำ จริงๆเกมนี้ ถ้าตัวซ้ำมันดีนะ มันเอามาอัพขั้นครับ โอเค นี่นี่ แต่ว่าผม อ้าว <laughs> คราวก่อนหมดไปเยอะเลยน้อง <laughs> หมดไปเยอะเลยฮะ หมดไปไม่ใช่น้อยอะ น้องอะ อ่ะ ไปไม่เป็นไรเนาะ เพราะมันเป็นตู้เพิ่มเรทเฉยๆฮะ เดี๋ยวต่อไปตู้เพิ่มเรทผมอาจจะเปิดแค่แสงมืดนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนครับ เพราะว่าตู้เพิ่มเรทเผ่า อ่า ตอนแรกคืออยากได้ตัวแทงไงครับ แต่ว่าต่อไปผมน่าจะเก็บไว้เปิดแค่แสงมืดครับ ถ้ามันมีเพิ่มเรทอะนะ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มกว่ากันนะครับ เอาไปเปิดแสงมืดอะ แต่คราวก่อนไม่ได้ใช้เพชรไป เอ๊ะ หรือใช้ ใช้ไปหน่อยหนึ่งเนาะเพชร อ่ะ ม่วงละ ไม่แน่ใจนะว่าในตู้นี้มีแสงมืดหรือเปล่าครับ ตู้ธรรมดา อ่ะ หนึ่งม่วง เก็บไปเปิดแสงมืดดีกว่าฮะ คราวหน้า คิดช้าไปหน่อย โอเค น้องคน น้องคนนี้แจกเนาะ ตอนต้นเกม มิกะ ไปครับ อีกเก้าสิบโล ไปกันยาวๆ มีแฝงไหม ไม่น่ามีนะ โอเค อีกแปดสิบโลฮะ มีแฝงไหม ผมก็ดูไม่เป็นนะว่ามันแฝงยังไงอะ แต่น่าจะไม่มีนะแบบเนี้ย <laughs> สองตัว ไป ไปครับ อีกเจ็ดสิบโล อันนี้น่าจะการันตีแล้วอ๋อ เอ๊ะหรือว่าอันนี้เป็นแฝง อ่ะ เดี๋ยวลองดู มีม่วงแฝงไหมอ่าโอเค ก็ยังดูไม่เป็นอยู่ดีครับ <laughs> แต่อันนี้เป็นโลการันตีนะ โอเค น้องอะไรนะคราวก่อนอะอลิสป่ะ อ๋อรีเบคก้า เห็นแล้วนึกถึงอลิสเลย โอเคครับ ไปหกสิบโล สุดท้ายละ อ่ะ ยังมีให้รุ้นอยู่เรื่อยๆฮะ หนึ่ง โอเค หนึ่งม่วง เดี๋ยวผมเก็บไว้เปิดตู้แสงมืดดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าตู้มันจะรีรันมาเมื่อไหร่ครับ ไอล่าเนาะ ถ้าเป็นเผ่าสัตว์จะจำได้ค่อนข้างแม่นฮะ เล่นเผ่าน้องหูสัตว์เป็นหลัก ปิ้ง โอเค อู้ ฟ้าเยอะแฮะ ไป อีกสี่สิบโลฮะ อ่า อู้ สองม่วง จัดไป โอ้ได้แจ็คอีกแล้วแฮะ อีกตัวหนึ่ง โอ้ นี่ก็ตัวแจกใช่ไหม <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนต้นเกมเลยฮะ ปีฮา ชีฮา อ่ะ ไปครับ อีกสามสิบโล สามสิบโลสุดท้ายละ ไป เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ กี่ม่วงเอ่ย อ่ะ เอาไปอีกหนึ่งม่วง อ่า น้องอีกแล้ว <laughs> โอเค ไป ยี่สิบโลสุดท้ายแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวไปเปิดตู้นั้นดีไหม Artifact ยังละกันฮะ Artifact อะ ไป สิบโลสุดท้าย เลย สิบหกการันตีนะ โอ้โห มีสิบห้าใบ <laughs> นะครับ Artifact เดี๋ยวค่อยเก็บไว้เปิดนะ อ่ะ ขยับมาเปิดตู้ Fate Point ก่อน ไป มี ผมไม่รู้มันดูไงอะ ม่วงแฝงอะ ถ้าไม่การันตีอะ โอเค ไม่มีนะแบบนี้ ก็คงจะต้องมาดูจากตรงนี้แหละครับ ม่วงแฝง ไป ปิ้ง โอเค ปิดท้ายได้สวยตลอดเกมนี้ สองลุงไปเลย เอ้ย ไม่ใช่สอง อ๋อ หนึ่งม่วง โอเค โอเค น้องนี่นี่ กดข้ามเลย อืม ผมไม่น่าไปสุ่มเลยคราวก่อนอะ พอมานั่งคิดดู เออ รู้สึกเสียดายฮะ รู้งี้ไปสุ่มแสงมืดก็ดี อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปสุ่มกาชาในเกม Eversoul ขอบคุณทุกคนมากครับ สำหรับการรับชม ถ้าชอบยังไง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ